จากงานวิจัยทางการแพทย์นะคะ พบว่าเจ้า PM10 หรือตัวฝุ่นตัวใหญ่ที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศเนี่ยก่อให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ อันดับที่1เลย และระบบการไหลเวียนของเลือดหรือโลหิต แต่อนุภาคจิ๋วของเจ้า PM 2.5 หรือตัวมลพิษจิ๋ว ร้ายแรงยิ่งกว่านะ ถ้ามันยังมีปริมาณเพิ่มขึ้นน่ะ ปริมาณในเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้เพิ่มขึ้นน่ะ มันจะส่งผลต่อร่างกายเราได้ชัดเจนและเห็นได้ชัดเลยเจ้า2และที่เขาค้นพบก็คือมีโอกาสที่จะลุกลามคำว่าลุกลามก็คือ กลายเป็นโรคนะคะโรคเขาเรียกว่าโรคแห่งความเสื่อม ยกตัวอย่างค่ะ อาการพัฒนาจากภูมิแพ้นะคะ กลายเป็นหอบหืดต่อมาค่ะโรคความดันโลหิตโรคหัวใจขาดและโรคหลอดเลือดสมองนั่นเอง คือที่พูดมาไม่ต้องตกใจนะคะ เพียงแต่ว่าประเด็น PM 2.5 แล้วก็ PM 10 เนี่ย ตอนนี้คือหลายคนกังวลแล้วก็กลัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีการเขาเรียกป้องกันสำหรับตัวเราครอบครัวเรานะคะมา ง่ายๆเลยค่ะ เราจัดการที่ตัวเองหนึ่งเลยค่ะ step ที่1ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดื่มน้ำให้เพียงพอและมากเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าตัว มลพิษทางอากาศก็คืออนุมูลอิสระทางอากาศนั่นเองนะคะ เราต้องใช้น้ำในการปรับนะคะในปริมาณที่มากขึ้น ถ้ามันมากเกินนะคะ ไม่ควรอยู่ที่โล่งแจ้งนะคะ กรุณาอยู่ในบ้านนะคะ ที่มันมลพิษน้อยกว่าแล้วกัน และถ้าเกิดเราควบคุมไม่ได้ จริงๆมันควบคุมไม่ได้แล้วนะคะ เราก็ควรจะอยู่ในบ้านแล้วก็ปิดหน้าต่างนะคะ แล้วก็เปิดเป็นแอร์นะคะ แอร์ที่สะอาดนะ แอร์ที่ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้มันก็จะ work กว่ากรณีที่เกิด PM 2.5 ที่มันเยอะๆนะ และง่ายที่สุดเลย เราจัดการบ้านเราโดยการถูบ้าน ถูบ้านคือไม่ให้พื้นมันมีละอองเขม่าอะไรเนี่ย คือถูบ้าน ถูเช้า ถูเย็นนะคะ แล้วก็ตามโต๊ะพื้นผิวต่างๆนะคะ คือให้ทำความสะอาดนะ เลขอันนึงเลยนะคะ คือไม่สูบบุหรี่ในบ้าน แล้วก็ไม่จุดธูปแบบโบราณเนาะ ถ้าจะจุดก็จุดแบบเสียบปลั๊กเอาแล้วกัน และไม่ทำกับข้าวโดยการใช้เตาถ่านนะคะ เตาถ่านที่เราต้องเผาไหม้อันนี้ก็คือเป็นตัวกระตุ้น ถ้าหนักๆเลยนะคะ ให้ใช้หน้ากากที่มันสามารถกรองฝุ่นละอองได้แบบทางการแพทย์ และสำหรับใครบางคนยังทำอยู่ก็คือไม่ช่วงเวลานี้ไม่ควรจะเผาพวกขยะใบไม้ใบหญ้านะคะ ก็คือให้ทิ้งแบบเขาเรียกทิ้งแบบที่เขามีมาตรฐานแล้วกันเนาะอันนี้ง่ายแล้วก็ไม่ควรจะเผาป่าช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเพื่ออะไรเพื่อลมหายใจที่สดชื่นและบริสุทธิ์ให้ได้มากที่สุดนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่กังวลก็ทำเลยนะคะ